สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูความพิเศษลักษณะพิเศษของคนที่เกิดลัคนาหรือว่าราศีสิงห์กันนะคะ ว่าคุณจะมีจุดเด่นมากกว่าลัคนาราศีอื่นๆนะคะ อย่างไรนะ คลิปนี้นะคะ อลิซใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ศาสตร์ตะวันตก การเปิดไพ่ยิปซีประกอบนะคะ ดวงดาวนะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ เข้ามาทำนายในคลิปนี้นะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เรามาดูรูปร่างหน้าตาบุคลิกภายนอกนะคะ ของคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์กันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะเอออลิสบอกก่อนนะคะ ถ้าคุณเนี่ยเป็นชาวสิงห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคุณเกิดนะคะ ทั้งลัคนานะคะ แล้วก็เป็นราศีสิงห์เนี่ย คลิปนี้ก็อาจจะค่อนข้างตรงกับคุณ แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นสมมุตินะ เป็นราศีสิงห์นะคะ แต่ว่าคุณดันมีลัคนานะคะ เป็นลัคนาอื่นๆ เช่นลัคนาตุลนะคะ คุณก็อาจจะดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ ทั้งสิงห์แล้วก็ทั้งตุลค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะตรงกับคุณเนี่ยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีคนหลายคนนะคะ ยังไม่รู้ว่าลัคนาเนี่ยหาอย่างไรนะ ลัคนาคุณจะต้องรู้เวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไปหา แต่ส่วนใหญ่คนก็จะเกิดเมืองไทยเนอะ เวลาฟังคลิปนะคะ คุณจะต้องรู้เวลาเกิดแล้วก็ไปหาใน Google ได้นะคะ มันจะขึ้นมาเลยว่าคุณอยู่ลัคนาอะไร แต่ถ้าคุณไม่รู้ดูราศีนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย คนที่มีภาวะผู้นำสูงมากๆเลยนะคะ มา เรามาดูรูปร่างหน้าตาบุคลิกภายนอกที่โดดเด่นที่สะดุดตาที่สุดสำหรับชาวสิงห์เลยนะ คือมีบุคลิกบางอย่างที่มีแรงดึงดูดนะคะ แบบไม่ต้องพยายามเลยนะคะ มีวิธีการเดินนะคะ มีวิธีการวางมือ หรือว่าการทอดสายตาคำพูดบางอย่างเนี่ย มีความเป็นผู้นำสูง บุคลิกโดดเด่นตั้งแต่ยังไม่พูดอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยมีไพ่นะคะของคิงถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ justice นะคะ ขึ้นมาบุคลิกที่มีความนิ่งๆนะคะ ไม่ได้เป็นคนกระดกกระเดก เป็นคนไม่ใช่คนเดินจ้ำเดินไวนะคะ อย่างชาวเมษนะคะ เป็นชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันเนี่ย จะเป็นบุคลิกที่แบบเดินไว คิดไว พูดไว กินไวนะคะ แต่ว่าชาวสิงห์เนี่ยจะค่อยๆจะค่อยๆเดิน เดินปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็จะมีการเดินบางอย่างแบบบุคลิกที่สง่างามนะคะ แบบชาวสิงห์นะคะ ใบหน้าเนี่ยจะได้รูปนะ เออ นะคะ มีสัดส่วนที่จะได้รูป หน้าผากกว้างนะคะ แล้วก็มีดวงตาที่คมนะคะ ดวงตาในแต่ละลัคนาราศีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างชาวกุมอย่างเงี้ยก็จะมีเสน่ห์บางอย่างนะคะ มีความแบบเหมือนติดๆนะคะ อยู่ในสายตานะคะ อย่างชาวพิจิกก็จะมีเสน่ห์นะคะ ทางดวงตา แต่ชาวสิงห์เนี่ยจะมีดวงตาที่คมกริบนะนะคะ มองทีสมมติว่า ชาวสิงห์นะคะ จะผู้ชายผู้หญิงได้นะคะ คุณกำลังจะไปจีบใครอย่างเงี้ย คุณใช้สายตามองอ่ะ สายตาที่คมของคุณน่ะ จนคนที่ถูกจีบอ่ะจะต้องแบบเขินอ่ะ จะต้องมองละสายตาไปที่อื่นนะคะ เพราะไม่สามารถทนสายตากับชาวสิงห์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสายตาของชาวสิงห์เนี่ยก็จะมีพลังนะคะ ในแววตาหรือว่าเป็นแววตาของแบบนักสู้นะคะ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ แล้วก็มีความภูมิฐานอยู่ในดวงตานั้นค่ะ ผมเนี่ยชาวสิงห์มักจะแบบผมหนานะ เออ นะคะ อลิสไม่ได้พูดถึงผมดกอะไรอย่างนี้นะ หมายถึงว่าผมค่อนข้างหนาแล้วก็เป็นคนเส้นผมไม่เล็กนะนะคะ เส้นหนานะคะ มากกว่าชาวลัคนาราศีอื่นๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบจัดแจงกับผมด้วยนะคะ เอ่อ จะผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก่อนออกจากบ้านน่ะ มันจะต้องเซ็ตผมนะนะคะ เป็นอะไรไม่รู้กับเส้นผมนะ คุณจะต้องจัดแจงมีการเซตนะคะ ให้เป็นระเบียบนะคะ หรือว่ามีเอกลักษณ์ ทางทรงผมที่เฉพาะตัวมากๆนะคะ การเดินนะคะ ท่าทางจะสง่างามแล้วก็มั่นใจค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไม่ใช่คนที่เดินจ้ำอ้าวนะ แบบรีบร้อนนะคะ ไม่ใช่เลยนะ อืม ตรงไม่ตรงมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ลักษณะที่อลิสพูดไปเนี่ยจะคล้ายๆไพ่ของ Justice แล้วก็ คิงถือไม้เท้าเลยนะคะ แล้วก็ดวงตาที่มีความคมนะคะ มี passion อยู่ในดวงตาเนี่ย เป็นแบบเด็กถือไม้เท้านะคะ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ รักการท้าทาย รักการประจนภัยค่ะ เรื่องท้าทายเนี่ยขอให้บอกชาวสิงห์เลยนะคะ ยากๆฉันชอบนะคะ แม้แต่ภายในจิตใจเนี่ยไม่มั่นใจหรอกนะคะ เรื่องที่ทำไม่รู้ถูกหรือผิด อาจจะมีความกลัวสั่นอยู่ข้างในลึกๆนะ แต่ว่าโดยบุคลิกภายนอก คนก็จะไม่รู้ก็คิดว่าโอ้ยคนนี้มั่นใจจังเลย แต่ว่าข้างในลึกๆอาจจะไม่มีความมั่นใจอยู่ในบางเรื่องนะคะ ต้องบอกบางเรื่องเท่านั้นนะนะ คุณเนี่ยมีดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวประจำลัคนาราศีนะ นะคะ ดาวอาทิตย์ในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะคะของระบบสุริยะจักรวาลค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นผู้นำโดยกำเนิดนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นชาวสิงห์ด้วยนะคะ คุณจะเป็นคนอยากได้รับการยอมรับนะจากบุคคลอื่นๆนะคะ เป็นที่ยอมรับหรือว่าบางทีอยากเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ก็ได้นะ เรามาดูอิทธิพลนะคะของดาวอาทิตย์กันบ้างนะคะ เออแล้วยิ่งตอนเกิดนะนะคะ ใครที่มีดาวอาทิตย์เป็นจุดเกิดหรือว่าเล็งลัคนาราศีเกิดนะคะ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันดีๆนะ ก็คือมีอิทธิพลกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ยิ่งคุณเกิดวันอาทิตย์ด้วยแบบนี้นะคะ โอ้คุณยิ่งเป็นแบบสิงสิงนะชาวสิงห์นะคะเอ่อดาวอาทิตย์เนี่ยทำให้คุณมีภาวะผู้นำนะคะ กล้าตัดสินใจ เป็นคนที่มีบุคลิกแบบเข้มแข็งนะคะ บางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าคุณแข็งไปด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มั่นใจไม่ชอบง้อใครนะคะ ง้อใครไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่ เหมือนรู้นะว่าตัวเองผิดนะ แต่ว่าบางทีไม่รู้จะพูดง้อกับคนอื่นยังไงนะนะคะ ก็บางทีปล่อยเลยตามเลยนะคะ จนบางทีเนี่ยคนก็จะคิดว่าชาวสิงห์เนี่ยไม่ค่อยจะเห็นอกเห็นใจเพื่อนสักเท่าไหร่ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่ยปากง้อใครขอความช่วยเหลือใครนะคะ ไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ มีความคิดนะคะ เป็นของตัวเองมากๆไม่ค่อยจะไหลไปตามกระแสนิยมนะคะ ตามเทรนด์แฟชั่นนะคะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวอะไรที่ว่าทันสมัยทันสมัยเนี่ย ชาวสิงห์จะไม่ค่อยอินกับเรื่องพวกนั้นสักเท่าไหร่นะคะ ชอบเสื้อผ้าเพื่อส่งเสริมบุคลิกภาพตัวเองมากกว่าตามสมัยนิยมนะคะ กินอาหารที่ชอบนะคะ ไปในที่ที่ชอบไปนะคะ ไม่ได้ตามกระแสสังคมค่ะ แล้วก็ไม่ชอบอยู่ใต้คำสั่งใครเนี่ยนะคะ ไพ่คิงนะคะ กับไพ่ Justice เนี่ยขึ้นมาสองใบเลยนะคะ เป็นผู้นำนะคะ มากกว่าผู้ตามโดยธรรมชาติค่ะ ชีวิตเนี่ยขับเคลื่อนด้วยศักดิ์ศรีนะคะ ชื่อเสียงการยอมรับเนี่ย เออ อลิสบอกว่าชาวสิงห์ง้อใครไม่เป็นใช่ไหมนะคะ ไพ่ High Priestess นี่เลยค่ะนะคะ เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองผิดนะ แต่ง้อไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ บางทีตีเนียนนะคะ ซะดื้อๆแบบ ฉันไม่ได้ผิดอะไร อย่าเถียงอะไรกับชาวสิงห์นะคะ เออ ถ้าคนกำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วคุณต้องการจีบชาวสิงห์นะคะ หรือว่าเป็นแฟนกับชาวสิงห์นะ ก็เอ่อดีมากนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกความเป็นผู้นำอย่างที่บอกนะคะ แต่มีเรื่องนึงนะคะ อย่าเถียงชาวสิงห์นะคะ เพราะคุณจะเถียงไม่ชนะหรอกนะคะ หรือว่าอยู่ดีๆแบบจะชนะชนะ อ้าวชาวสิงห์พลิกกลับตลบนะคะ เป็นคุณแพ้เฉยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะแข่งขันอะไรกับชาวสิงห์ต้องคิดหนักนะ เพราะว่าเวลาชาวสิงห์น่ะตั้งใจที่จะลงสนามแข่งอะไรแล้วนะคะ มักจะไม่ค่อยแพ้สักเท่าไหร่ รู้ว่าตัวเองแพ้ก็จะไม่ลงสนามแข่งนะคะ ตั้งแต่ต้นค่ะ บุคลิกนี้จะคล้ายๆกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ทุกลัคนาราศีแหละนะคะ ชีวิตขับเคลื่อนด้วยศักดิ์ศรีชื่อเสียงการยอมรับนะคะ ไม่ชอบดูถูกใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครดูถูกด้วยนะคะ ชอบพิสูจน์ความสามารถของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะ ไม่ค่อยชอบให้ใครแบบมาชี้นิ้วสั่งอะ ทำโน่นทำนี่นะคะ ชี้นิ้วสั่งเมื่อไหร่นะ ชาวสิงห์นะ เปลี่ยนนะคะ ชี้ซ้ายเดินขวาทันทีนะคะ แบบไพ่ High Priestess อย่างนี้นะคะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะ อืม นะ ถูกไม่ถูกนะคะ มาคอมเมนต์กันได้นะ ชาวสิงห์นะคะ ชาวสิงห์เนี่ยจะมีบุคลิกตรงข้ามมากๆเลยนะคะ อืม แต่ก็ไม่ตรงข้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ กับอลิสเลยนะคะ อืม เพราะอลิสเป็นลัคนาราศีตรงข้ามนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีกุมค่ะ มีจิตวิญญาณของนักสร้างนะคะ นักบริหารนะคะ เป็นตัวแทนของราชาค่ะ บางทีก็ชอบชี้นิ้วสั่งจนเกินไปนะคะ ทุกลัคนาราศีอลิสจะบอกงี้นะ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีมีมากมาย ข้อเสียก็มีเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าไม่ชอบทำอะไรตามแบบใครเนี่ย แบบไพ่แปดเหรียญขึ้นมานะคะ นะ ชอบเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะ เรามาดูนะคะ เอ่อ ไลฟ์สไตล์นะคะ ของชาวสิงห์กันบ้างนะคะ เป็นคนที่มีคลาสนะ ชอบใช้ของดีนะคะ ใช้ของดีแบบไม่ตะโกนอะไม่โอ้อวดนะคะ สมมุติว่าซื้อของแบรนด์อย่างเงี้ยก็ไม่ชอบที่แบบมันมีโลโก้ชัดๆว่ามันจะต้องเป็นแบรนด์นะคะ ชอบความเรียบๆนะคะ แล้วแต่มี detail มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ มากกว่านะชาวสิงห์เนี่ยเป็นคนใช้เงินเก่งนะคะ ใช้เงินมือเติบเหมือนกันนะ เป็นคนที่ชอบซื้อความสุขนะคะ ให้กับตัวเองค่ะนะ บางทีก็ไม่ได้ดูเงินในกระเป๋านะคะ อยากได้นะคะ ฉันต้องได้ อยากได้ต้องได้นะคะ มามาดูความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกันบ้างนะคะ ใครมีชาวสิงห์เป็นเพื่อนเนี่ยนะ โอ้ยนะคะ โชคดีมากๆเลย เพราะว่าคุณเป็นคนต่อสู้นะคะ ไฟให้กับเพื่อนนะนะคะ ทุ่มเทอะไร ลองได้ตกหลุมรักใครนะคะ เป็นเพื่อนใครเนี่ย ก็จะทุ่มเทใจให้สุดๆเลยนะ แต่เมื่อถูกหักหลังเมื่อไหร่นะ คือตัดขาดถาวรเลยจ้ะ แล้วก็เดินออกมาแบบไม่เสียใจเลยด้วยนะ ต้องการความเคารพ การยกย่องจริงๆ ไม่ได้เป็นการแบบยกย่องปลอมๆ ชมปลอมๆนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นเพื่อนชาวสิงห์นะ คุณก็จะต้องแบบให้ใจเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วชาวสิงห์ก็จะแบบให้ใจคุณทุ่มมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะ ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นผู้นำของกลุ่มนะ คือแบบเป็นประมาณว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นตัวเจ้นะคะ ของกลุ่มนะ หรือว่าเป็นเฮียของของกลุ่มเลยนะ เป็นคนจัดแจงนะคะ ชอบจัดแจงทุกเรื่องนะคะ บางทีเพื่อนหรือว่าแฟนยังไม่ได้เอ่ยปากขอเลย ฉันขอจัดแจงก่อนนะคะ สมมติไปทริปท่องเที่ยวกันอย่างเงี้ย คุณน่ะก็มักจะเป็นคนวางแผนนะ วันนี้วันแรกคุณต้องไปกินร้านนี้ ไปเดินเที่ยวที่นี่นะคะ วันที่สองแบบนี้แบบนี้ ตั๋วเครื่องบินแบบนี้ คือเป็นคนจัดแจงของกลุ่มนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะ อืม แล้วก็ออกคำสั่งหน่อยๆได้นะ คือต้องไปร้านนี้สินะคะ เชื่อฉันต้องมาร้านนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของความรักเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ต้องการคู่นะคะ ที่สนับสนุนให้เกียรตินะคะ แล้วก็ไม่ลดคุณค่าของตัวชาวสิงห์เองนะคะ อยากได้คู่ที่แบบชื่นชมตัวเองอืมนะคะ ก็คืออวยอยู่เล็กๆนั่นเองนะคะ ชาวสิงห์อาจจะไม่ออกปากหรอกนะคะ แต่ว่าโอ้ยคุณอยากจริงๆในใจลึกๆอ่ะ อยากให้คู่ชม โอ้ยวันนี้เก่งมาก ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้แต่งตัวดีจังเลย วันนี้อุ้ยหน้าตาแบบแต่งหน้าสวยนะคะ หรือว่าแต่งตัวหล่อเนี่ย คุณอยากได้รับคำชมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะความรักนะคะ ในครอบครัวนะ แต่กับเพื่อนกับที่ทำงานอย่างเงี้ย กับหัวหน้า คุณอยากได้รับคำชมนะ แต่ว่าคุณน่ะจะไม่ออกปากนะคะ แบบชมฉันหน่อยอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่เลยนะคะ คุณอยากเป็นที่ยอมรับค่ะนะคะ หรือว่าแบบได้รับการอวยนิดๆหน่อยๆนะคะ อืมนะ เป็นคนขี้หึงนะคะ แต่ขี้หึงแบบสุขุม ขี้หึงแบบสุขุมแบบไหนนะคะ คือไม่จะไม่แสดงออกแรงนะคะ แต่จะแสดงออกทางสายตาให้คู่ได้รับรู้ว่าเนี่ย ฉันไม่ชอบแล้วนะ แต่จะไม่เอ่ยปากตรงๆนะคะ เพราะบางลัคนาราศีเนี่ยจะเอ่ยปากตรงๆมาเลยว่า เออ ฉันไม่ชอบแบบนี้นะคะ แต่ชาวสิงห์เนี่ยจะมีศักดิ์ศรีอยู่เนี่ย เป็นคนชอบวางแผนนะคะ ชอบแพลนล่วงหน้าเนี่ย ก็คือไพ่สองไม้เท้านะคะ ขึ้นมานะ หรือว่าเป็นคนจัดแจงนะคะ การบริหารได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าถูกทรยศหักหลังขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ชาวสิงห์นะเดินออกมาทันทีเลยนะคะไม่ขอโอกาสเป็นครั้งที่สองใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ให้โอกาสด้วยนะคะไม่ต้องขอโอกาสจากฉันฉันไม่ให้เธอหรอกนะคะฉันทุ่มเทคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ยังมาทรยศหักหลังกันอีกนะคะมาไพ่ชาวสิงห์นะคะขึ้นมาเลยค่ะทุกลัคนาราศีนะคะจะมีไพ่ประจำลัคนาราศีนะนะคะแล้วไพ่ชาวสิงห์นะคะไพ่หมายเลขแปดนะคะไพ่ Strength เนี่ยนะคะมันขึ้นมาเลยคือเป็นนักบริหารการจัดการนะคะได้ดีมากๆรู้เท่าทันคนอื่นนะคะมองคนทะลุปุโป่งเนี่ยควีนถือเหรียญอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาด้วยนะคะการจัดการเก่งไพ่หลายใบที่ขึ้นมานะถามว่า ไพ่ถ้วยสังเกตไหมนะคะมันไม่ขึ้นมาสักใบเนาะนะคะเหมือนชาวเมษเป๊ะเลยนะคะชาวธาตุไฟเนี่ยมักจะไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาหรอกแต่คิดว่าชาวธนูเนี่ยมีขึ้นนะคะเพราะเขายังให้ความสำคัญกับความรักอยู่บ้างนะคะแต่ว่าเป็นชาวสิงห์อย่างเงี้ยนะคะกับชาวเมษเนี่ยถามว่าเรื่องไหนให้ความสำคัญมากๆในชีวิตเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองนะให้ความสำคัญกับเรื่องการงานการใช้ชีวิตเนี่ยมากกว่าเรื่องความรักอืมอีกนะคะเอ่อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะเวลามีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะหมายความว่าอาจจะเป็นมีความกลัวในใจบางอย่างอยู่ลึกๆแต่ว่าไม่แสดงออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ว่าตัวเองเนี่ยกลัวเรื่องนี้หรือว่าไม่ชอบเรื่องนี้นะคะไพ่ใบนี้นะมีชาวสิงห์นะคะแล้วไพ่ใบนี้ค่ะเป็นชาวตุลนะคะเป็นคนมีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะคะ เป็นคนมีเพื่อนน้อยอืมนะคะอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทเท่านั้นนะคุณถึงจะได้ไปแฮงเอาท์นะคะไป เอ่อไปเที่ยวกันแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนแบบฉาบฉวยอย่างเงี้ยชาวสิงห์ก็จะเป็นคนมีโลกส่วนตัวนะอืมก็คือจะไม่ค่อยไปแฮงเอาท์สังสรรค์กับเพื่อนที่คุณไม่สนิทสักเท่าไหร่เพราะว่า เอ่ออย่างบางลัคนาราศีนะคะคือไปได้นะคะเพื่อนพบเจอกันใหม่ฉันก็ไปได้เพื่อนแนะนำใครให้รู้จักใหม่ๆฉันก็ไปชนแก้วกับเขาได้นะคะต่อบทสนทนาได้แต่ชาวสิงห์เนี่ยจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะชอบอยู่ในที่ safe zone มากกว่าแต่ถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้อืม นะคะอาชีพที่เหมาะสมกับชาวสิงห์นะคะอาชีพที่อลิสกำลังจะพูดไปเนี่ยเป็นอาชีพที่เหมาะกับชาวลัคนาราศีสิงห์คุณไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องเก่งนะคะอาชีพที่คุณทำแล้วรุ่งอาชีพที่คุณทำแล้วเก่งอาชีพที่คุณทำแล้วจบ ที่คุณจบมาทางด้านนี้กับอาชีพที่เหมาะสมกับ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมันมักจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะอาชีพที่เหมาะสมเลยนะคือมีความบทบาทความเป็นผู้นำนะคะผู้บริหารผู้จัดการ project director อย่างเงี้ยเพราะคุณ บางทีไม่สามารถที่จะอยู่ใต้คำสั่งใครได้นะคะ ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่าคุณมักจะมีหัวก้าวหน้า มักจะตั้งคำถามกับระบบอยู่เสมอ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่ได้แบบนี้นะคะ จนบางทีเนี่ยคุณคิดในใจว่า เออ ออกมาเป็นนายตัวเองดีกว่านะคะ หรือว่าทำอะไรที่เรามีความสุขดีกว่านะคะ หรือว่าเป็นคนอาชีพที่แสดงตัวตนของตัวเองได้อย่างชัดเจนนะคะ นักแสดงพิธีกรนะคะ เป็นครูอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวแทนนะคะ นักการทูตนะคะ ผู้นำอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆก็ได้ทุกอาชีพนะ แต่ว่าอาชีพนั้นๆเนี่ยคุณจะต้องมีบทบาทความเป็นผู้นำในการแสดงความคิดเห็นได้ เอ่อ องค์กรที่ ไม่ให้คุณแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นองค์กรล้าหลัง มีระบบระเบียบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีขั้นตอนจนคุณต้องตั้งคำถามเนี่ย จะไม่ค่อยเหมาะกับชาวลัคนาราศีสิงห์เท่าไหร่นะคะ มาดูจุดแข็งของชาวสิงห์กันบ้างนะคะ จุดแข็งกับจุดอ่อนนะคะ ทุกลัคนาราศีมีความเทาๆนะคะ มีทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อน จุดแข็งของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย อย่างที่บอกเลยภาวะผู้นำนะคะ แล้วก็ไม่เล่นเกมจิตวิทยานะคะ คือจริงใจนะนะคะ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ชอบนะคะ ให้เกียรติคนรอบข้าง แล้วต้องการคนให้เกียรติด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีมาตรฐาน ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ ไม่ค่อยหนีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีจุดอ่อนนะคะ บางทีเนี่ยยึดมั่นในศักดิ์ศรีมากซะจนเกินไปนะคะ บางทีศักดิ์ศรีมันค้ำคอน่ะ จนคุณพลาดโอกาสบางอย่างนะคะ ศักดิ์ศรีมีได้นะคะ แต่ว่าบางทีถ้ามันเยอะเกินไปนะคะ หรือว่าเอ่อชอบการยอมรับที่สูงมากซะจนเกินไป บางทีจมไม่ลงนะคะ ง้อคนไม่เป็นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าขอความช่วยเหลือใครไม่ค่อยเป็น หรือว่าบางทีปฏิเสธคนไม่ค่อยจะเป็นนะคะนะ โอเคค่ะ วันนี้คร่าวๆนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ตรงไม่ตรงมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ